ผม
<laughs> ตอนนี้เรามากัน ถึงเรื่องที่หลายคนเนี่ยอยากจะรู้
อืม ครับ
นะครับว่าปัญหามันคืออะไรกันแน่ในเรื่องของคุณอาฉลองภักดีวิจิตร
อ่า
ที่มีข่าวมาว่ากำลังจะแต่งงานคือคุณอาคุณอาฉลองเนี่ยนะฮะอายุแปดสิบสี่
ใช่ครับ อืม
แต่แฟนของของคุณอาเองเนี่ยอายุสามสิบแปด
ซึ่งถือว่า โอ้โห ห่างกันเป็น ถ้าเรียกได้ว่าเป็นพ่อกับลูกได้เลย
อ่าตามนั้นนะครับแล้วก็มีกระแสว่าตัวลูกชายของคุณอาเนี่ยก็ไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องนี้
ใช่ไหมครับ อ่าครับผม
สักเท่าไหร่
ใช่ครับ
นะครับคือแต่งไปแล้วอ่ะขอโทษเราไม่ให้กำลังจะแต่งเออไม่พอใจกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้เนี่ยนะครับมีบุคคลอีกหนึ่งท่าน
แต่งไปแล้วใช่ครับ อืม
ที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้
ครับผม
จะเป็นใครต้องติดตามครับ
ที่เราจะ
อ่านะครับหลังจากเป็นข่าวเซอร์ไพรส์นะครับ
มาเป็นคู่ชีวิต
วงการศิลปินแห่งชาตินะครับดีกรีผู้สร้างผู้กำกับคุณอาฉลองภักดีวิจิตรนะครับในวัยแปดสิบสามเมื่อกี้บอก
ดูแล ได้สร้างผลงาน
แปดสิบสี่
ให้ประชาชน
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับควงคู่กับเจ้าสาวครับคุณพิมพ์สุภักอินทรีนะครับสามสิบแปดนะครับเข้าพิธีวิวาห์จนกลายเป็นเรื่องบานปลายเป็นปัญหาครอบครัวนะครับเมื่อคุณกันภักดีวิจิตรนะครับลูกชายของคุณอาหลองทางภรรยาเนี่ยนะครับกับกับภรรยาวัยสามสิบแปดเนี่ย
คิดว่าคิดว่าจะช่วยคุณอาฉลอง
ครับ
ไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่นะครับผมโพสต์ข้อความเป็นในๆคล้ายๆที่จะต่อว่าอีกฝ่ายหนึ่งรวมทั้งยังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ร้อนระอุอยู่ในเวลานี้นะครับทำให้คุณระวิสราหรือว่าคุณตู่ อินทรีซึ่งเป็นพี่สาวของภรรยาคุณอาฉลองปัจจุบันนี้นะครับ
ครับผม
ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องราวของน้องสาวตนและคุณอาว่าแต่งงานกันว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตนและคุณอาเนี่ยรู้จักกันมานานแล้วและเธอยังบอกอีกนะครับบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคน
อืม
ทำให้น้องสาวได้รู้จักกับคุณอานะฮะถึงแม้ว่าอายุของน้องสาวตัวเองเนี่ยจะห่างจากคุณอามากกว่า สี่สิบห้า ปีก็ตามนะครับตนก็เคารพในการติดในในการตัดสินใจของทั้งคู่เพราะทุกคนเนี่ยโตๆกันแล้ว
ใช่ครับพี่ปอแล้วก็อีกทางนะครับเขาบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยยังฝากบอกถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมออนไลน์ที่ค่อนข้างจะออกความคิดเห็นถึงน้องสาวตนเองไปในต่างๆนานานะครับ
ครับ ครับ
อยากให้ทุกคนนั้นเนี่ยให้เกียรติของตระกูลตัวเองด้วยเพราะว่าตระกูลตัวเองเนี่ยก็มีเงินเช่นกันไม่ได้ต้องการชื่อเสียงอะไรอยากให้เข้าใจและก็ให้เกียรติหัวใจของคนที่รักกันด้วยด้านกรณีของลูกชายอาฉลองนะครับที่ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อต้านน้องสาวตนเจ้าตัวก็เผยนะครับว่าคุณก๊อฟเนี่ยอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวและลูกๆของอาฉลองเนี่ยก็คงจะรักคุณแม่ที่เพิ่งเสียไปมากๆนะครับ
อืม ครับ
ดังนั้นแต่ละคนก็มีเหตุผลส่วนตัวของใครของมันเช่นเดียวกันครับ
คุณมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่จริงๆ
อืม
เราก็มองว่าถ้ามันเป็นความรักมันก็โอเค เพราะว่าจริง ๆ ทางฝ่ายผู้หญิงเนี่ยก็อายุเยอะนะ สามสิบแปดนี่คือไม่น้อยนะเขาอาจจะรักกันแบบคือคุณอาเขาอบอุ่นไง
ใช่สามสิบแปด ไม่พี่ปอ แต่ถ้าเทียบกันมันก็แต่ก็ความจริงความรักก็ไม่มีอายุอะผมว่าใช่ไหม
มันไม่เออ แต่ทีนี้เนี่ยปัญหาเนี่ยมันคือทางด้านลูกชายของคุณอาเนี่ยไม่ชอบ
เออ อ่า ใช่ครับ
ผมว่าอันเนี้ยมันทำให้เกิดปัญหาเรื่องอายุผมว่ามันมันไม่อะไร
แต่ถ้ามองอีกแง่หนึ่งก็อ่าไหนๆคุณพ่อก็อายุเยอะแล้วก็ให้ท่านแบบว่ามีความสุขของท่านไปในแบบที่เขาอยากจะทำก็ได้
อ่าอ่าอ่า ถูกต้อง
ใช่ไหมครับ
แล้วก็อ่า อายุเนี่ยพอเยอะปุ๊บก็ต้องหาคนดูแล
อ่าถูกต้อง
ถูกไหมครับภรรยาก็เสียไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็มีคนมาดูแลท่านแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่าของอย่างเงี้ยไหนๆก็แต่งแล้วมองให้มันเป็น positive ดีกว่า
อ่า อ่าจริง อืมมองให้เป็นแง่บวกกันนะครับ
ใช่
ครับผม